ว่าเป็นคนขี้เมาบางคนเป็นนัก จินตนาการเกี่ยวกับการแต่งหนังสือเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าแต่ละรูปของอาจารย์จักรพันธ์เนี่ย นอกจาก สวยแล้วเนี่ย มันมีราคาสูงเนื่องจากว่าอะไร เนื่องจาก ความงามที่มันถูกซ่อนเร้นในความหมายอันนั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น จะเห็นได้ว่าอาจารย์จักรพันธ์รู้จักจะยืดรูปในหลวงให้ทรงสง่าขึ้น ทำสีให้มันแบนบางส่วนบางส่วนนูนออกมาอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะนั้นมันเป็นนกลไกวิธีการคิดเลยแม้กระทั่งงานประติมากรรมตามวัดนะครับเอาย้อนกลับมาเมืองไทยแล้วเนาะ กระโดดไปกระโดดมาโทษที ในเมืองไทยนะครับเราจะเห็นได้ว่าหลายหลายศาสนาเนาะโดยเฉพาะเขาเชื่อว่าศาสนาพุทธเป็นศาสนาหลักของประเทศไทยจะเห็นได้ว่ามีการออกแบบเจดีย์ต่างๆรูปทรงต่างๆมากมายเลยนะครับแล้วก็มีชื่อ ต่างๆในชิ้นส่วนต่างๆของ ไอตัวองค์เจดีย์ต่างๆเนาะ อ่ะ เราเราคงเห็นอย่างนี้เยอะแยะแล้วเนาะ อันนี้ส่วนใหญ่ก็เรียกกันว่าเจดีย์เนาะเจดีย์ถ้าเรามองให้ดีนะครับมองมองออกไหม อ่ามันคือถ้วยมันคือถ้วย มันเป็นรูปถ้วยอย่างนี้ครับเห็นไหมมองออกไหม อ่าเพราะนั้นเขาคว่ำมาทำเป็นรูปเจดีย์นะครับเนื่องจากว่าลุงจะถามแล้วเนาะลุงมีรางวัลให้มีพระเถระองค์หนึ่งซึ่งเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายตอนที่เห็นพระพุทธเจ้าทรงจะ นิพพานละเสด็จสวรรคตนิพพานไปเนาะ ก็ถามว่าเนี่ยพระพุทธเจ้าถ้าพระพุทธเจ้าตายไปแล้วเนี่ยทำไงดีเราจะทำไงอ่ะ พระเจ้าบอกให้จัดการศพเราเหมือนเยี่ยงมหากษัตริย์นะครับคราวนี้พระมหากษัตริย์ของในอินเดียเนี่ย จะมีวิธีการห่อศพเหมือนเหมือนกันก็คือการห่อด้วยผ้าไหมนะครับจำนวนทั้งหมดห้าร้อยชิ้นนะครับห่อทับไปทับมาทับไปทับมาแล้วก็ทำการเผานะครับอันนี้คือตำราของในศาสนาพุทธเลยเนาะส่วนเรื่องการลอยอังคาร มันเป็นวิธีการของ ฮินดูนะครับพระพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อเราตายแล้วเผาเป็นขี้เถ้าเนาะให้เก็บเราไว้พระพุทธเจ้าก็หยิบบาตรพระถ้วยอันหนึ่งนะครับขึ้นมา เป็นทรงนี้ เป็นทรงนี้เนาะ แล้วก็ทรงเอาจีวรที่เป็นอังสะนะครับพับสามชั้นเรียงกันขึ้นมาแล้วก็เอาเราไว้ตรงนี้เอาถ้วยนี้ครอบไว้เก็บไว้เป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นที่มาของการออกแบบโกศ การเก็บกระดูกเพราะนั้นในศาสนาพุทธเราถึงจะชอบเก็บกระดูกพ่อแม่ของเราเป็นสัญลักษณ์เป็นที่ระลึกเพื่อระลึกถึง พ่อแม่ของเรานะครับเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าเจดีย์ต่างๆแม้กระทั่งเจดีย์ชเวดากองก็เป็นรูปทรงเหมือนถ้วยคว่ำนะครับแล้วแต่ว่าประเทศไหนมีความเชื่อมีสัญลักษณ์ในรูปทรงของถ้วยต่างกัน แต่วิธีการคิดเหมือนกันเลยส่วนด้านบนนะครับ ที่เราเห็นเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยที่มันเป็นข้อๆอย่างเงี้ยเราเรียกว่าป้องไฉนป้องไฉนเนี่ย ถ้านับให้ดีแล้วส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งหมด กี่ชิ้นเอ่ยใครตอบได้มั่ง ส่วนใหญ่ก็จะมีสิบหกชิ้นหมายถึง เห็นไหม หมายถึงสวรรค์ เพราะนั้น เขาเชื่อว่ารูปทรงอันนี้เป็นรูปถ้วยที่ถูกคว่ำลงเก็บกระดูกพระพุทธเจ้าปุ๊บแล้วก็มีสวรรค์ สิบหกชั้น ตัวส่วนตรงด้านคอนะครับด้านคอของ ขององค์องค์ถ้วยเนี้ยนะครับ เราจะเรียกว่าบัลลังก์ บัลลังก์ก็คือที่เทินของสวรรค์เห็นไหม มันเป็นวิธีคิดหมดเลย นะครับแม้กระทั่งฐานด้านล่างก็ทำเป็นชั้นๆก็หมายถึงจีวรพระพุทธเจ้าที่พับไปพับมาสามชั้นเพราะนั้นแต่ละยุคแต่ละสมัยก็จะมีการออกแบบต่างกันบางที่ออกแบบเป็นทรงอย่างนี้ อ่าแล้วก็มียอดอะไรต่างๆเนาะ ส่วนใหญ่เราจะพบเจอในภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะครับ เห็นไหม ลุงอาจจะเขียนสวยเกินความเป็นจริงไปขอโทษทีเนาะ ไอ้ทรงอย่างเงี้ยจริงๆถ้าเรามองอีกด้านหนึ่งครับปั๊บอ่ามันเหมือนอะไรเอ่ย เหมือนกลวยใส่ดอกไม้เห็นไหมคว่ำลงเพราะนั้นเป็นการอาลัยลึกลักนะครับ เห็นไหมมองออกยังตอนนี้ เพราะนั้นทุกอันทุกสิ่งทุกอย่างที่ในงานศิลปะเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากรูปทรงธรรมดาแล้วมันถูกแฝงไว้เยอะแยะเลยปรากฏว่าบางเจดีย์ครับก็มีรูกลมๆอย่างนี้ ที่เห็นเด่นชัดคือจังหวัดอะไรนะที่รัชกาลที่สี่ทรงคิดว่าน่าจะเป็นจังหวัดแรกของประเทศไทยคือ ที่มีข้าวหมูแดงอร่อยมากเลย มีโต๊ะจีนเยอะแยะเลย นคร อ่านครปฐมมีเสียงกระซิบมาด้านหลังถูกต้องครับ เขาเรียกว่าปฐมแห่งนครนะครับคือเมืองแห่งแรกเพราะนั้น มันก็หมายถึงเช่นนักเรียนชั้นประถมมัธยมเห็นไหมแล้วก็มาเป็นนิสิตนักศึกษาเดี๋ยวลุงค่อยมาเล่าเรื่องเอ่ออะไรเนาะที่ตอนนี้เขากำลังฮือฮามากเลยไม่ยกพระเกี้ยวอะไรกันเนี่ยเนาะเดี๋ยวลุงค่อยมาเล่าจะเห็นได้ว่า บางองค์นะครับจะมีเป็นดอกจันแบบนี้ก็มีบางอันก็เป็นรูๆอย่างเงี้ยครับมันหมายถึงอะไรเอ่ย เคยเห็นเทวดาไหมลูกเห็นไหมที่ใส่แล้วก็จะมีทับทรวงตรงนี้อันนี้หมายถึงองค์เทวดาดูแลพระธาตุองค์นั้นเห็นไหมซึ่งต่างกับถ้วยธรรมดาละ มันจะมีวิธีการคิดออกแบบมากมายเลยนะครับแต่ละชื่อแต่ละชิ้นส่วนถูกกำหนดและมีความหมายทั้งสิ้นอย่างเช่น ไอตัวอย่างเงี้ยเห็นไหม เราเรียกว่าช่อฟ้าวันหลังลุงค่อยมาเล่าเรื่องช่อฟ้าให้ฟังเนาะช่อฟ้าเนี่ยถูกกำหนดในวิหารของ ศาสนาพุทธที่ประเทศไทย แล้วก็คล้ายๆกันแม้กระทั่งลาวนะครับ ซึ่งลาวเนี่ยจริงๆแล้ว คนทางภาคอีสานเนี่ยเราได้เดินทางมาตั้งแต่สมัยมองโกเลียนะครับเดินทางเข้ามาอพยพมาอยู่ทางเหนือแล้วก็อพยพมาอยู่ทางภาคอีสานนะครับเพราะฉะนั้นคนอีสานเนี่ยไม่ใช่คนแค่อีสานพื้นถิ่นเท่านั้นนะจะเป็นกลุ่มคนจีนกลุ่มคนมองโกเลียนะครับมาอยู่ทำให้เผ่าพันธุ์เนี่ยขยายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มหนึ่งก็ย้ายอยู่ไปประเทศลาวนะครับเพราะฉะนั้นคนพม่า จะเรียกคนทางเหนือว่า ลาวเวียงอันเดียวกันเลยเพราะนั้นภาษาใช้ก็คล้ายกันนะครับแม้กระทั่งสิบสองปันนาใครเคยได้ยินมั่งสิบสองปันนาอยู่ที่ประเทศ จีน ทำไมเป็นสิบสองปันนา กลับกลายเป็นภาษาไทยเห็นไหม หมายถึงการแบ่งที่นาออกเป็นสิบสองส่วนเรียกว่าแบ่งออกเป็นสิบสองปันนาปันแปลว่าแบ่งกันนะครับเพราะนั้น
ขายแยกกันมันมันยาก
พระมหากษัตริย์องค์หนึ่ง
ขายง่าย
ซึ่งชำระพระไตรปิฎกเป็นครั้งที่แปดของโลกอ้าวใครตอบได้มั่ง
เอาออก
มีรางวัลลุงมีรางวัลนะ
เอาตอบ อะไรนะ
เหมือนเดิมเลยแต่ข้างในเปลี่ยนไปนะครับเป็น
มี
ล็อกเก็ต ทอง ไม่ลอกไม่ดำแต่จำนำไม่ได้เหมือนเดิมนะครับเออชื่อว่าอะไรเนาะ กษัตริย์องค์นั้น ชื่อว่า ติโลกราชก็คือตรีโลกราชเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในสามโลกเลยนะครับบุกขึ้นไปตีจีนไปตีมองโกเลียไปตีทุกที่เลยไปแม้กระทั่งพวกอาลงอาหรับแขกเขือกบุกมาตีทางใต้เยอะแยะเลยนะครับยึดหัวเมืองต่างๆปรากฏว่าพระมหากษัตริย์องค์นี้ที่เรามีพระนามว่าพระเจ้าติโลกราชเป็นผู้ที่ทรงชำระพระไตรปิฎกเห็นไหมสำคัญมากเลยครั้งที่แปดของโลกนะครับก็นำชนเผ่าคนไทยเนี่ยไปทิ้งไว้ตามเมืองต่างๆเพราะนั้นคนที่อยู่สิบสองปันนาจึง กินข้าวเหนียวยังมีลอยกระทงยังฟ้อนรำยังพูดภาษาเหมือนกับทางเหนือเหมือนเลยเห็นไหมเพราะนั้นจริงๆแล้วเผ่าพันธุ์มนุษยชาติอุษาคเนย์เรียกว่าสยามประเทศนั้นไม่ได้ย้ายมาจากเมืองจีน ไม่ได้ย้ายมาจากเมืองจีนเนาะแต่เรามีการขยายอิทธิพลเอาย้อนกลับไปอีกอีกประเทศหนึ่ง ที่คนผู้ชายทั้งเมืองเลยหน้าตาเหมือนคนอีสานเลยน่าสนใจไหม ประเทศฟิลิปปินส์ อ้าวเดี๋ยวลุงค่อยมาเล่าทีหลังเรื่องฟิลิปปินส์เอามาดูเรื่องเกี่ยวกับสัญลักษณ์ความงามนะครับในศาสนาพุทธโบสถ์วิหารต่างๆเราจะเห็นได้ว่า ตัวหลังคาโบสถ์เนาะ อ่ามันก็จะเป็นเกล็ดๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่นะครับยกเว้นบางที่ของทางภาคเหนือจะทำเป็นกระเบื้องทรงสี่เหลี่ยมนะครับซึ่งความเชื่อกับตำนานต่างกันนะครับในความเชื่อของคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่นะครับแม้กระทั่ง สมัยสุโขทัยย้อนกลับไปเจ็ดร้อยปีที่แล้วเชื่อว่าโบสถ์ทั้งโบสถ์เนี่ย มันจำลองมาจากตัวพญานาคนะครับเพราะฉะนั้นเกล็ดจึงมีปลายแหลมเหมือนกลีบดอกบัวสัตบงกฎเหมือนกลีบ เกล็ดของพญานาคนะครับแล้วก็ จะมีหัวกระไดนะครับ มีตัวหลังคา มีไอเขาเรียกว่าคันทวยนะก็คือตัวค้ำต่างๆของหลังคาไม่ให้มันยุบลงมาเนี่ยเอ่อทำเป็นรูปพญานาคส่วนใหญ่เลยเพราะนั้นจะเห็นได้ว่าแม้กระทั่งช่อฟ้าใบละกาหน้าบันทั้งหลายมันเกิดจากตัวเกล็ดของพญานาคทั้งสิ้นนะครับส่วนเชิงบันไดเฉพาะทางภาคเหนือนะที่เป็นที่นิยมกันเลยก็คือจะทำตัวม้วนๆอย่างเงี้ย
เสียงดังเลย
คราวนี้คนทางภาคเหนือก็มีความเชื่ออีกเช่นมันคือหางวานหางวัน หาง อะไรเยอะแยะเลยเนาะแล้วแต่คนเชื่อนะแต่ในความเชื่อของลุง อันเนี้ยแล้วก็เป็นภาษาเหนือจริงๆเรียกว่าหางหวัน หวันแปลว่าม้วนครับแปลว่าม้วน ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ มันจะเป็นรูปทรงเหมือนตัวกระหนกตัวเดียวนะครับเพราะนั้น ในงานจิตรกรรมไทยจึงมีรูปลายกระหนก สามตัว นะครับ ถ้าตัวเดียวเราเรียกว่าตัวเหงาเพราะมันมาตัวเดียวมันเลยเหงาเนาะ เพราะนั้นมันหมายถึงจุดเริ่มกำเนิดแห่งปัญญานะครับหางหวันหวันคือการม้วนไปทันทีที่คุณเดินเข้าในโบสถ์วิหารของทางภาคเหนือเนี่ยคุณจะเกิดปัญญาทันทีเพราะนั้นไอ้เจ้าตัวเนี้ยตัวที่มันเป็นตัวเหงาเนาะตัวม้วนๆเนี่ยตัวเดียวเนี่ยมันอยู่ที่ตีนบันไดเพราะนั้นเป็นคลังแห่งปัญญานะครับเพราะนั้น ในเมืองไทยหรืออุษาคเนย์เรามีห้องสมุดมานานแล้วเกินกว่า หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับเพราะนั้นตั้งแต่พระมหากษัตริย์องค์หนึ่งของเขมรหรือเราเราเรียกว่าขอมนะซึ่งจริงๆคนเมืองเขาไม่ไม่ไม่นิยมให้เรียกว่าขอม ชื่อว่าชัยวรมันที่สองนะครับเดินทางมาแผ่อำนาจตอนนั้นตรงกับยุคสมัยไหนเอ่ย พระนาง จามเทวีนะแต่เราไม่ได้ถูกเรียนว่ามันมีศิลปะแบบจามเทวี เนื่องจากว่าพอดี หนึ่งพันสองร้อย ปีที่แล้วตรงกับสมัยทวารวดีคำว่าทวารวดีแปลว่า ทวารนั่นเองนะครับทวารก็คือประตูนะครับเช่นโบสถ์วิหารก็มีทวารพระราชวังก็มีทวาร มีผู้รักษาทวารนะครับสมัยนั้นถือว่าเป็นเมืองที่เปิดแล้วนะครับมีช่องทางในการค้าขายมานานแล้ว เราเชื่อว่ามีการค้าขายมา หนึ่งพันสองร้อย ปีจึงเกิดศิลปะสมัยนั้นเรียกว่าทวารวดีนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้ว เรามีการค้าขาย ลุงเชื่อว่าเกิน สามสี่ พันปีบางทีเราก็ไม่รู้เนาะเป็นหมื่นปีหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะนั้นเราจะไปเจอตะเกียงโบราณครับเป็นของพวกอาหรับ เจอเหรียญที่มันมีหนวดเคราเนาะ ของพวกฝรั่งเจอเงินที่มันเป็นเงินมาจากทางอินเดียทางพวกเอ่อทะเลน้ำลึก
เสียงดังนิดนึงเสียงหาย
เออโทษทีโทษทีพอดีคนมาเตือนเนื่องจากว่าลุงอาจจะติดหวัดเล็กน้อยเสียงเลยไม่ค่อยดังขอโทษนะครับเออมันจะมีเงินพวกนี้ตกอยู่ในทางแถบอีสานนะครับเพราะนั้น ลุงเลยเชื่อว่าสมัยก่อนมีการเดินทางค้าขายมาทางอีสานเนี่ยมานานแล้วเนื่องจากว่าตอนนั้นกรุงเทพ หนึ่งพันสองร้อย ปีที่แล้วยังไม่มีกรุงเทพเนาะ ยังเป็นเมืองทวารวดีเพราะนั้นรัชกาลที่สี่ทรงเสด็จไปที่จังหวัดนครปฐมเจออารยธรรมนะครับตั้งแต่นครปฐมคือปฐมแห่ง นคร ราชบุรีกาญจนบุรีนครนายกปทุมธานีนะครับเพราะนั้นเมืองต่างๆพวกนี้จะมีสกุลศิลปะคล้ายๆกันเลย เรียกว่าทวารวดีเพราะนั้นมีความงามเรื่องเกี่ยวกับเทพเทวดาเรื่องกับรูปพระพุทธเจ้าเรื่องกับความเชื่อเรื่องทางธรรมชาติเพราะนั้นจะเห็นได้ว่ามันมีลวดลายเกี่ยวกับเถาวัลย์ต่างๆมากมายนะครับคราวนี้ ในในงานศิลปะของคนไทยเนี่ย นอกจากที่เราเห็นแล้วเนี่ย มาถึงสมัยใหม่นะครับ มันจะมีงานกลุ่มหนึ่งเรียกว่า abstract ก็คืองานนามธรรม ในงานนามธรรมเนี่ยในศาสนาพุทธมีไหม อ้าวมีเพราะนั้นมีมาเป็นพันๆปีเหมือนกันก็คือ